วันนี้ป้าก็จะพาทำลูกแครอทน่ารักน่ารักนะคะ เอาไว้ตกแต่งชิ้นงานติดหมวกติดกระเป๋าห้อยกระเป๋า หรือว่าทำเครื่องประดับเป็นตุ้มหูก็ได้นะคะ ป้าก็จะใช้ไหมสามพายสองเส้นนะคะ แทนสีส้มนะพอดีสีส้มแป๊ดมันไม่มี ส่วนสีเขียวก็จะใช้ไหมนมสี่พายนะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์4/0ค่ะ ป้าเขียน pattern มาให้เป็นแบบง่ายๆนะคะ นี่ ก็ขึ้นต้นจากแถวแรกก่อนนะคะ 5x ลงในห่วง พันไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็แทงเข็มเข้าไปเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็ถัก x จะเป็นลาย x ทั้งใบนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาล็อกแบบนี้ยังไม่นับเป็น 1x นะคะ ลงไปอีกครั้งหนึ่งก่อน ดึงขึ้นมาแบบนี้นับเป็น 1x นะคะ 2ทำไปทั้งหมด 5x ค่ะ 3 4 5 ได้ 5x แล้วนะคะ ก็ดึงตรงรูให้มันเล็กลงนะคะ ไหมสามพายของป้ามันเส้นเล็กไง ต้องใช้2เส้นมันถึงจะเทียบเท่าไหมสี่พายเส้นหนึ่งนะคะ พอได้ 5x แล้วก็แทงที่ x แรกนะคะ มีน้องคนหนึ่งที่บอกว่าให้สอนวิธีขึ้นแบบก้นหอยหน่อย ก็คือแบบนี้เลยนะคะ แทงลงไป คือแถวแรกเรา 5x แล้วใช่ไหม อันนี้เราจะขึ้นแถวที่2นะคะ แทงที่ x แรกแล้วดึงขึ้นมา แล้วไม่ต้องดึงออกแบบนี้ ถ้าดึงออกคือจบในแถว ถ้าไม่ดึงออกแบบนี้นะคะ ก็คือเกี่ยวไหมขึ้นมาอีกทีนึง แล้วดึงลอดแบบนี้ จะได้หลักที่1ของแถวที่2นะคะ แถวที่2จะเป็น v v คือการลง x 2ครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ เราได้มาหลักหนึ่งแล้ว เราลงเพิ่มไปอีกหลักหนึ่ง ก็จะได้ v ตัวที่1นะคะ แล้วเราก็ลงไปหลักละ2ครั้ง เป็น v ทั้งหมดเลยนะคะ 5v 5v ก็คือ 10x นะคะ จะได้ 10x 6 7 8 9 10 สีเขียวอย่าเพิ่งมา ยังไม่ได้ใช้ 10 10x แล้ว ต่อไปแถวที่3ก็จะเป็นถัก x ไป1หลักนะคะ ถ้าจะตรวจว่าเราถักถูกไหมเราก็นับจำนวน x ดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แสดงว่าครบแล้วถูกแล้วนะคะ เราก็ถัก x ไปแถวที่3นะคะ 1 2 ใครกลัวหลงก็พาดไหมไว้นะ หรือว่าเอาเข็มกลัดกัดไว้ที่หลักแรกนะคะ 3 4 4 5 6 7 8 9 10 ได้แถวที่3แล้วนะคะ ก็จะได้ก้นของแครอทแล้วนะ ต่อไปแถวที่4เป็น 1x 1v ค่ะ แถวที่4 1x เนี่ย ถ้าใครกลัวหลงก็พาดไว้ที่ตรงหลักที่1นะคะ 1v v คือลง x 2ครั้งบนหลักเดียวกันนะ 1x 1v จบชุดที่2 1x 1v จบที่3 1x 1v จบที่4 1x 1v จบที่5ต่อไปแถวที่5ถึง7ถัก x ไปอย่างเดียวเลยค่ะ ก็ถัก x ไป5ถึง7เดี๋ยวมาเจอกันแถวที่8ค่ะได้มาแล้วนะคะต่อไปแถวที่8ทีนี้บางคนที่นับหลักไม่ถูกนะคะเวลานับหลักนะเนี่ยให้ดูตรงก้นมันใช่ไหมคะตรงนี้คือตรงกลมๆเนี่ยตรงเนี้ยคือแถวที่1ใช่ไหมคะที่กลมๆนี้แล้วเราก็เริ่มปีนเกลียวเป็นก้นหอยขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือเริ่มต้นแถวที่2ตรงนี้คือหลักที่1ของแถวที่2ใช่ไหมคะแล้วก็วนมาตรงนี้คือหลักสุดท้ายเวลาจบทีนี้เวลานับเราก็ดูก้นมันตรงนี้เราก็ดูหลักแรกที่มันขึ้นมันจะอยู่ตรงนี้เราก็นับตรงนี้นะคะนับตรงจากตรงนี้1 2 3 4 5 6 7ถ้านับถึง7แถวก็แสดงว่าจบแถวที่7แล้วนะคะถ้าถักต่อมาตรงนี้มันก็จะกลายเป็นหลักที่1ของแถวที่8นะคะให้นับแบบนี้ บางคนหลงแถวไงงงแถว แถวที่8ทำ 2x 1v นะคะก็จะเป็น 2x แล้วก็ 1v ที่ป้าไม่พลาดไหมเพราะว่าป้าใช้วิธีนับแบบนี้แหละแต่ถ้าใครกลัวหลงก็พาดไหมเอานะคะ 2x 1v ติดเข็มกลัดเอา 2x 1v v 3แล้ว 2x 1v v 4 2x 1v v 5แล้วเสร็จแล้วนะคะคราวนี้แถวที่9ถึง13ก็ถัก x ไปอีกค่ะก็ x ไปอย่างเดียวถักง่ายๆนะคะแครอทถักง่ายๆแล้วถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากให้ได้ลูกใหญ่เอาลูกสั้นๆกลมๆป้อมๆตรงนี้ก็จบแค่ตรงนี้ก็ได้นะคะถักขึ้นไปแล้วก็จบแค่ตรงนี้แต่ว่าใครอยากยาวต่อเนี่ยก็ถักต่อไปได้ค่ะ จบแค่ตรงนั้นแล้วก็ถักเป็น A ถักเป็น A ปิดงานนะคะ อันนี้เดี๋ยวป้าก็จะถัก x ไปถึงแถวที่13นะคะมันก็จะได้ความยาวตรงช่วงนี้เนี่ยตรงช่วงนี้ขึ้นมานะคะ ได้แล้วนะคะ13แถวนะก็นับเหมือนเดิมนะคะนี่ตรงนี้คือตรงที่เริ่มปีนก้นหอยใช่ไหมเราก็เริ่มนับจากตรงนี้2 4 6 8 10 12 13ก็คือหลักสุดท้ายของแถวที่13พอขึ้นต้นตรงนี้ปั๊บก็จะเป็นหลักที่1ของแถวที่14นะคะแล้วแถวที่14ก็จะถักเป็น A ถักเกี่ยวเฉพาะเส้นหน้า2หลักแบบนี้นะคะ เกี่ยวเฉพาะเส้นหน้า2หลักแบบนี้แล้วดึงผ่านก่อนแล้วก็ดึงผ่านอีกทีนึงนะคะเกี่ยวเฉพาะเส้นหน้า2เส้นแบบนี้และ2หลักมันจะลดเหลือหลักเดียวนะคะเนี่ย ขยับไปเรื่อยๆนะคะ2หลักมันจะลดเหลือหลักเดียวแบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆจนรอบเดี๋ยวป้าไปเอาใยสังเคราะห์มาใส่ก่อนนะคะเดี๋ยวมันเล็กๆแล้วมันจะใส่ยากป้าจะใส่แค่พอแบนๆนะคะใครที่เอาไปทำเป็นลูกกลมๆอยากได้ลูกกลมๆก็ยัดเยอะๆได้นะคะของป้าจะยัดแล้วก็บีบๆลงแบนๆเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปแปะไปติดกับหมวกติดกับกระเป๋านะคะ ก็แทงลงตรงนี้นะคะเหมือนเดิมเราก็ค่อยๆเก็บไปค่ะค่อยๆเก็บตรงปาก2หลักมันก็จะลดเหลือหลักเดียวลดเหลือหลักเดียวไปเรื่อยๆรูมันก็จะเล็กลงนะคะ ถ้าใครที่ทำลูกกลมๆอ่ะก็ถักต่อไปได้เลยนะคะของป้าจะใช้แค่แถวเดียวนะคะ เพราะว่าใช้เป็นลูกแบนแล้วด้านบนก็จะบีบลงเลยให้แบนๆแล้วก็เดี๋ยวไปติดถักหมวกถักใบติดนะคะ นี่ครบรอบแล้วป้าก็จะแทง ลงหลักถัดไปแล้วก็ดึงรอหอเลย นี่แล้วป้าก็จะบีบลงแบบนี้นะคะมันก็จะมีหลัก2หลักเดี๋ยวป้าเก็บปลายไหมก่อนนะคะ พอเก็บปลายไหมมันก็จะรูเนี่ยรูมันก็จะเล็กๆแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครทำลูกกลมก็ถัก A ไปอีก2ตัวเดี๋ยวมันก็เล็กลงแล้วค่ะแล้วก็ใช้วิธีดึง สอย ปิดรูเอานะคะแต่ว่าของป้าไม่ได้ปิดรูนะ หมายถึงคนที่ทำลูกกลมๆอ่ะก็สามารถดึงปิดรูได้เลย เวลาใส่ใยสังเคราะห์น่ะใยมันชอบออกมาเนาะเป็นเส้นๆน่ะ <laughs> นี่แหละป้าเอาแค่รูแค่เล็กๆแบบนี้เพราะว่าจะทำเป็นลูกแบนก็จะบีบๆลงแบบนี้นะคะให้มันเหลือ2หลักตรงนี้2หลักจะใช้ถักเป็นใบนะคะเนี่ย ตรงใบไม่ได้เขียนแพทเทิร์นให้นะใบมันง่ายๆ เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะแล้วก็ล็อกไว้แล้วก็นับไป10 2 3 4 5 6 7 7โซ่แล้วก็จับไว้8 9 10แล้วก็พันหัวเข็มเสร็จก็ลง F กลับมาโซ่ที่7ที่เราจับไว้นะคะ แล้วก็ทำ F ไป3ตัว2 3ใครชอบอ้วนๆจะทำ F ไปทั้งหมดเลยก็ได้นะ แล้วก็ทำเป็น T นี่1ตัว T 2ตัวเนี่ยนะคะเสร็จแล้วก็ทำ X ใบมันจะได้ค่อยๆเล็กลงไง พอมาถึงหลักสุดท้ายนะคะตรงนี้ ก็ดึงรอหอเลย ดึงรอหอเสร็จแล้วเราก็จะลงตรงนี้ก่อนทีนึงหรือว่าจะข้ามมาหลักถัดไปเลยก็ได้นะคะ ข้ามมาหลักถัดไปแล้วก็ดึงรอหอแล้วก็มาขึ้นอีกใบหนึ่งนะคะ ใบนี้ถ้าจะเอาเท่ากันก็ขึ้นโซ่เหมือนกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8จับไว้9 10 11ของป้าใหญ่กว่าอีกใบหนึ่งใหญ่กว่าโซ่เดียวนะคะ แล้วก็ถัก F ไป ก็เพิ่ม F ไปเป็น 4F เมื่อกี้ 3F ผิดกฎไหมเนี่ยแหลมๆเนี่ย กดเยอะนะ TikTok อะ 4F แล้วก็ทำ T T 1 T 2แล้วก็ X หลักสุดท้าย ดึงรอหอ นี่แล้วก็ลงไปจบที่รูเดิมนะคะ ดึงรอหอแล้วก็ไปล็อกไว้ข้างหลัง ตัวปลายก็เอาเข้าไปเก็บไว้ในใบนะคะ มียายคนหนึ่งบอกว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะเห็นป้าเอาเชือกเอายางมัดอ่ะแกบอกว่าเอาไส้ไก่ใส่แทนก็ได้นะคะนุ่มมือเหมือนกันว่างั้น ป้าจะไปหาไส้ไก่จากไหนเนาะไส้ไก่ที่ไม่ใช่ไส้ไก่จริงๆนะไส้ไก่ที่เป็นเหมือนกับใช้กับรถมอเตอร์ไซค์น่ะสมัยก่อนน่ะเคยได้ยินอยู่มีไส้ไก่ <laughs> มันจะเป็นยางๆอ่ะก็น่าจะลื่นยืดๆออกนิดนึงแล้วก็เข็มเข้าไปฉลาดทำจังเลยแต่ป้าน่ะติดคือมือป้ามันลื่นไม่มีน้ำมันไงมือจะเป็นคนมือลื่นอ่ะจับเข็มแล้วก็ลื่นหลุดลื่นหลุดแบบเนี้ยพอมันเป็นเหนียวๆยางๆมันจับอยู่พอใช้ไปนานๆมันติดทีนี้มันชินลองไปถักเข็มที่ไม่มียางอ่ะถักไม่ได้เลยแล้วลูกอ่ะก็ซื้อปอกที่ว่าน่ารักน่ารักอ่ะปอกที่มันมีตัวการ์ตูนแล้วก็เป็น เขาเรียกเป็นอะไรเป็นเหมือนโฟมๆแล้วก็นุ่มๆอ่ะมาสวมให้ป้าก็ไม่ถนัดอีกอ่ะ มันเป็นยังไงไม่รู้มันไม่เหมาะกับของน่ารักมั้ง <laughs> เขาก็ซื้อมาให้เขาก็แบบว่าเธอถ่ายคลิปเธอก็ทำเข็มน่ารักน่ารักสิอะไรประมาณนี้แหละตั้งแต่สมัยไหนเราซื้อมาให้ทีไรป้าก็ใช้ไม่ได้สักทีมันไม่ถนัดเขาก็เลยเลิกซื้อเลยนี่ได้แล้วนะคะก็จะได้แครอทลูกเล็กๆน่ารักน่ารักสำหรับตกแต่งชิ้นงานนะคะถ้าใครเห็นว่ามันใหญ่ไปก็ทำเหมือนป้าบอกนะพอถึงช่วงนี้ใช่ไหมถ้าจะเอาแค่ครึ่งลูกใช่ไหมคะก็ถักถึงตรงนี้เสร็จก็เอาถักเป็น A ปิดรูแล้วใบก็ลดให้มันเล็กลงให้ขนาดเท่าๆกับลูกก็ประมาณนี้ค่ะลองไปทำกันดูนะคะง่ายๆค่ะ